สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนุช channel อีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งนะคะแอดก็เลยถือโอกาสจุดธูปเสี่ยงทายนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็เคยจุดได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยลองจุดดูอีกสักครั้งนะคะเผื่อตัวเลขจะเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอชมรอลุ้นนะคะว่า ธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว รอชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะธูปเสี่ยงทายก็ได้ไหม้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมนิดนึงนะคะแต่ ยังไม่เห็นตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอชมนะคะว่าตัวแรกจะเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม อุ้ยเห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมโผล่หัวมาแล้วค่ะนิดนึงค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขเจ็ดหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมโผล่หัวมานิดนึงนะคะ เรามารอชมรอลุ้นนะคะว่าจะเป็นเลขเจ็ดจริงหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้ก็ลืมเปิดแสงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจุดในที่มืดนะคะ ตอนนี้ก็เปิดแสงแล้วนะคะท่านผู้ชม สว่างแล้วนะคะ ได้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี จะได้เห็นตัวชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ណែ មើលលេខសងក្លាប់ក្បាលអីចោះដុតខុសបង
น่าจะเป็นเลขเจ็ดจริงๆแหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ
នោះលេខសងក្លាប់ក្បាលមើលចេះក៏លេខចិត
แต่ว่าเลขเจ็ดทำไมเหมือนเลขสองกลับหัวจังเลยค่ะท่านผู้ชม
ក្លាប់ក្បាល ខុសទៅ ស្រីជោនេះមើលโทรศัพท์ก่อนឃើញមើលនឹងก่อนឃើញ
เมื่อจับไม่นิ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
លេខ សូន្យ
ถือไว้ที่สูงนะคะท่านผู้ชม
តែដល់មើល ចេះយ៉ាង
เพราะว่าจุดบน
លេខជាតិโทรศัพท์ណា
บนหิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขเจ็ดหรือว่าเลขสองนะคะ ถ้าเป็นเลขสองก็คงเป็นเลขสองกลับหัวนะคะท่านผู้ชม ไม่หมดแล้วค่ะท่านผู้ชมไม่ใช่เลขสองนะคะแต่เป็นเลขเจ็ดจริงๆค่ะท่านผู้ชมเลขเจ็ดแต่ว่ามี ขีดข้างหลังเลขเจ็ดน่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม งวดนี้ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขอาจจะเข้านะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันดีกว่านะคะท่านผู้ชมว่า จะได้ตัวไหนนะคะ ตัวแรกก็มาแล้วนะคะท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งนะคะเอสเขาว่าตีเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามีขีดตรงข้างหลังเลขเจ็ดนิดนึงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองนะคะตัวที่สองก็กำลังตามมานะคะท่านผู้ชม เอสจะถือจนกว่าธูปเสี่ยงทายจะไหม้หมดนะคะท่านผู้ชม ตัวที่สองกำลังจะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ ตัวที่สองนะคะท่านผู้ชมเห็นนิดนึงนะคะ จะเป็นเลขอะไรนะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์หรือเปล่านะคะ ถ้าดูอย่างนี้อาจจะเป็นเลขหกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจะมีตรงจุดเล็กๆนะคะเป็นเลขหกค่ะ แต่ถ้าไม่ได้สังเกตตรงนั้นก็จะเป็นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งหกนะคะท่านผู้ชมหรือว่าเจ็ดศูนย์หก ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ นะคะตรงหางเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเหมือนเหมือนจะมีหัวเหมือนเลขหกนะคะแต่ว่าไม่เชื่อมต่อกันนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะมองเพลินๆแบบเหมือนเลขศูนย์นะคะ พอดียกมาข้างล่างแล้วนะคะท่านผู้ชมพอดีถือข้างบนเมื่อยไปนิดนึงนะคะก็เลยถือพาน ลงมาข้างล่างนะคะจุดบนแคร่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่สามนะคะว่าจะเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหนึ่งสองก็มาหมดแล้วนะคะเหลือตัวที่สามตัวสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเลขสามนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเห็น หัวเหมือนเลขสามเลยค่ะ สามจริงๆนะคะท่านผู้ชม ธูปเสี่ยงทายก็ได้ไหม้มาหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะธูปเสี่ยงทายก็ได้ไหม้มาหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชม แอร์ก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆกับงวดวันที่สามสิบนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภในงวดนี้นะคะและก็งวดต่อๆไปนะคะท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะคะท่านผู้ชมต้อนรับปีใหม่นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเอ๊ก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ